รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Elephant.
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนนี้ทางรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ขอนำเสนอเรื่องราวของหินน้ำไหล ซึ่งเป็นประติมากรรมถ้ำที่สร้างความตระการตา และความอลังการให้แก่ถ้ำหินปูน ที่ทีมงานของเราได้ไปสำรวจมา มากกว่าประติมากรรมถ้ำอีกห้าชนิดที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติใช้เวลาเป็นร้อยล้านปีสรรสร้างขึ้นมาได้อย่างลงตัวและสวยงามไม่ซ้ำซ้อนกันในแต่ละถ้ำค่ะ ขอให้คุณพ่อเป็นผู้เริ่มเล่าเกี่ยวกับหินน้ำไหลที่ได้ไปพบมาได้แล้วค่ะ
ผมขอกล่าวถึงการเกิดของหินน้ำไหล ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า flow stone ว่าเกิดจากสายน้ำที่ไหลจากภายนอกถ้ำผ่านรอยแตกของเพดานถ้ำหรือผนังถ้ำเข้ามาภายในถ้ำลงสู่พื้นถ้ำอย่างต่อเนื่อง และสายน้ำนั้นจะมีแร่แคลไซต์หลายชนิดต่างปริมาณกันปะปนอยู่ด้วย เมื่อระยะเวลาผ่านไปยาวนาน น้ำก็จะระเหยไป เหลือแต่แร่ดังกล่าว แข็งตัวเป็นรูปสายน้ำเหลืออยู่ภายในถ้ำกลายเป็นหินน้ำไหล หลายขนาดและหลากสีที่เราเห็นอยู่ปัจจุบัน ก็มีทั้งสีหินปูน สีขาว ซึ่งบางแท่งมีประกายระยิบระยับเหมือนเพชร นอกจากนั้นก็มีสีดำ สีน้ำตาลแดงเป็นต้น ดังเช่นหินน้ำไหลที่พบในถ้ำผายาวที่จังหวัดเชียงรายตามภาพที่นำมาให้ชม ซึ่งก็ได้มีการตั้งชื่อตามจินตนาการของผู้พบรายแรกๆ ได้แก่หินน้ำไหลนางพญาภัทราวดี เขาตั้งชื่อตามนายอำเภอผู้หญิงคนแรกของอำเภอนั้น แล้วก็มีชื่อน้ำตกเพชร ซุ้มเพชร และหินปราสาททอง
ลองส่องนี่ดูนะมันเป็นที่น่าสนใจพิเศษก็คือว่านะฮะที่เป็นแนวไหลแบบเกล็ดเพชรนี่นะครับนะมันมีลักษณะของการเป็นเป็นคลื่นเป็นลอนสังเกตไหมนะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่สวยงามนะ
เป้เห็นในภาพของน้ำตกเพชรและซุ้มเพชรว่าบนผิวน้ำตกนั้นมีแอ่งเล็กๆปรากฏทั่วไปหมดมันคืออะไรคะแล้วก็เกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
สิ่งที่เป้เห็นนั่นก็คือทำนบหินปูน ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Rimstone Dam มันเกิดขึ้นเมื่อสายน้ำไหลเข้ามาในถ้ำก็มาเจอกรวดหรือทรายเนี่ยดักอยู่ ก็ทำให้เกิดแอ่งน้ำขนาดจิ๋วดักน้ำที่ไหลมาเพิ่มเป็นหลั่นๆ ต่อมาเมื่อน้ำทยอยระเหยไปก็กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดจิ๋วซึ่งปรากฏอยู่ในภาพ แอ่งน้ำขนาดจิ๋วที่เห็นนั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นหลั่นๆตามความยาวของสายน้ำจนสู่พื้นถ้ำสายน้ำของน้ำตกเพชรและซุ้มเพชรก็มีแร่แคลไซต์สีขาวมากกว่าแร่ชนิดอื่น จึงเห็นเป็นสีขาวเหมือนปกคลุมด้วยหิมะ
ที่ถ้ำผายาวนะครับ ที่เดียวกันเนี่ย เราได้พบกับทำนบหินปูน ผมว่าจะว่าขนาดกลางมันก็ไม่ใช่ขนาดกลางนะ ผมว่ากลางค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ ชั้นของเขาเนี่ยสูงประมาณสิบห้าชั้นนะ รองรับ นับตกเป็น เขาเรียกว่าไหลมาเป็นชั้นๆนับล้านล้านปีมาแล้ว ซึ่งทำให้น้ำในทำนบทั้งหมด กลายเป็นผลึกใส ดูแล้วเหมือนมีน้ำขังอยู่เรียกว่า เราทุกคนเนี่ยจะต้องลงไปจ้องใกล้ๆเลยว่ามันคือน้ำหรือมันคือผลึกกันแน่ มีภาพให้ชมครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
จากถ้ำผายาวที่ เราได้ เดินทางเข้ามา ชมกันเรียบร้อยและต่อไปเนี่ยเราจะนำชมไปที่ถ้ำทรายทอง ตั้งอยู่ที่เทือกเขาหลวง ขุนน้ำนางนอน และที่เนี่ย มีหินน้ำไหล หลากหลายมีทั้งหลายขนาดมีทั้งใหญ่มีทั้งเล็ก จำนวนมาก หลายแท่ง ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำ อยู่ลึกเข้าไปประมาณ ใช้คำว่าประมาณเลยครับเก้าร้อยเมตรไกลนะครับ หอบครับหอบ หอบครับเหนื่อย เหนื่อย แต่ที่สะดุดตาเป็นพิเศษเนี่ย เราต้องยกให้ ประติมากรรมถ้ำอย่างหนึ่งก็คือ เราพบ หินน้ำไหลขนาดใหญ่ มีม่านเป็นริ้ว เรียบ ยาวลงมา ไหลออกมาเขาเรียกว่าจากผนังเนี่ย มาไหลลงมาเรื่อยจรดพื้นถ้ำ แท่งต่อมาที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมาก จะมีรูปทรงที่แปลกตา ยื่นออกมาจากผนังถ้ำ เป็นแผงยาวขนาดใหญ่ แล้วห้อยลงมา เอ่อถ้าเราจะเปรียบก็คือ กันศาสตร์กันศาสตร์ที่บ้านเราทำกันศาสตร์กันน้ำฝนกันเนี่ย เราจึงเรียกที่นี่ว่า หินน้ำไหลกันศาสตร์ ถัดมาเป็นประติมากรรมถ้ำ แห่งที่สาม นั่นคือม่านหินน้ำไหล เขาจะเป็น แผ่นหินปูน บางห้อยระยะลงมา เป็นม่าน ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามก็คือ แผ่นเบคอน เหมือนเหมือนกันอย่างนั้นเลยเขาจึงเรียกว่า ม่านเบคอน ซึ่งน่าแปลกตามากๆจินตนาการตามน่ะรับรองเหมือนแน่นอนเบคอนเนี่ย ซึ่งประติมากรรมถ้ำที่ผมพูดมาทั้งสามเนี่ย เขาอยู่ลึกมากเข้าไปในถ้ำ การถูกรบกวนจากนักท่องเที่ยว จึงมีน้อยมาก สภาพของเขา ทั้งสามแห่งเนี่ยทั้งสามจุดเนี่ย ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังมีชีวิตและเขายังสามารถที่จะเจริญเติบโต ต่อไปได้อีก ตามภาพที่ท่านผู้ชมได้ชมครับ
เป้เห็นภาพหินน้ำไหลของถ้ำทรายทองแล้วนะคะ อลังการมากจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ซ้ำกับที่เป้พบ ในถ้ำที่ปางมาผ้าด้วยค่ะ เมื่อเป้ได้มีโอกาสไปสำรวจถ้ำลอดที่ปางมาผ้า ก็ประทับใจกับหินน้ำไหลหลายแท่งที่นั่นนะคะ โดยเฉพาะแท่งแรกมีขนาดใหญ่มาก มีรูปทรงที่สมบูรณ์สวยงาม และส่วนใหญ่เป็นแร่แคลไซต์สีขาวที่ผสมอยู่ ในน้ำที่ไหลลงมาจากผนัง สู่ทำนบหินปูนเบื้องล่าง จนล้นแล้วน้ำก็ไหลออกไปสู่พื้นถ้ำ ต่อมาเมื่อน้ำระเหยไปหมด แร่ที่เหลืออยู่ก็แข็งตัวเป็นหินน้ำไหล เมื่อกระทบกับแสงไฟก็จะมีประกายระยิบระยับ ดูเหมือนกากเพชรค่ะ นับว่าเป็นประติมากรรมถ้ำที่เด่นที่สุดของถ้ำเลยนะคะ และใกล้ๆกันนั้นก็มีหินน้ำไหลขนาดใหญ่อีกแท่งหนึ่งเรียกว่าหินหัวช้างค่ะ เมื่อเดินเข้าไปในห้องโถงถัดไป ก็เห็นความอลังการของห้องนี้ ซึ่งประดับด้วยหินน้ำไหลสี่กลุ่มอยู่รอบห้อง กลุ่มแรกประกอบด้วยหินน้ำไหลขนาดต่างๆ วางลดหลั่นเป็นชั้นๆจากเพดานถ้ำลงสู่พื้นถ้ำ ส่วนอีกแท่งหนึ่งนั้นไหลออกจากผนังฝั่งตรงข้าม ประกอบด้วยหินน้ำไหล สี่ถึงห้า แท่ง มีริ้วยาวมาก เป็นสีขาวและสีเหลือง สร้างสีสันให้กับโถงถ้ำค่ะ ถัดไปนั้นเป็นหินน้ำไหล ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสีขาวมีริ้วยาวไหลเป็นแผงกว้างลงมาจากผนังถ้ำ ในอดีตน่าจะเป็นน้ำตกที่สวยงามตระการตานะคะ แต่เมื่อน้ำระเหยไปหมดก็กลายเป็นหินน้ำไหลในปัจจุบันค่ะ แต่ก็ยังคงความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ขอพูดต่อจากเป้นะครับ โดยผมจะขอเป็นคนเล่าเกี่ยวกับหินน้ำไหล กลุ่มที่สี่ของห้องโถงนี้ เพราะว่า ประทับใจเป็นพิเศษ เนื่องจากมีลักษณะแตกต่างจากหินน้ำไหลกลุ่มอื่นๆ เป็นหินน้ำไหลที่ไม่มีริ้ว แต่มีแอ่งหรือทำนบขนาดจิ๋ว จำนวนนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นมาเพื่อรองรับน้ำที่ค่อยๆไหลลงไป ในทำนบ ลดหลั่นลงมาจากเพดานถ้ำ ซึ่งต้องใช้เวลานานมากในการสร้างทำนบจิ๋วขนาดเท่ากันจำนวนมหาศาลขึ้นมาได้เช่นนี้ ตามภาพที่ได้นำมาให้ชม ทีมงานของเราได้ประจักษ์ถึงความอลังการของหินน้ำไหลของ ถ้ำลอดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรานั่งแพถ่อโดยชาวบ้าน บนลำน้ำลางเป็นระยะทาง สามร้อย เมตร จากถ้ำลอดเสาหิน ไปยังถ้ำลอด ผีแมน โดยแพของเรานั้นได้ผ่านหินน้ำไหลสี่กลุ่ม ซึ่งไหลจากเพดานถ้ำ ลงสู่พื้นถ้ำ และลำน้ำลาง โดยมีลักษณะและรูปทรง แตกต่างกัน แต่คงความมหัศจรรย์ของ ประติมากรรมถ้ำในรูปหินน้ำไหลไว้อย่างยั่งยืนครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
เดี๋ยวเรามาที่ถ้ำบ่อไคเนี่ย ที่ปางมะผ้า ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่ง ที่เราเดินทาง มาพบกับ หินน้ำไหลและประติมากรรมถ้ำ ถ้ำบ่อไคที่ที่ปางมะผ้าท่านผู้ชมคงจะจำได้ที่ เราพบโลงผีแมนในถ้ำ
นี่เราลงมาจากบันไดนะครับ พอลงมาถึงพื้นถ้ำ มองไปรอบๆเราก็เห็นกลุ่มโลงศพ ของผีแมนเนี่ย เรียกว่ายังไม่ทันได้นับเลยผมว่าเกือบสิบโลงด้วยกัน ก็สันนิษฐานว่าคงเป็นกลุ่ม ที่เก็บศพของครอบครัวใหญ่ ครอบครัวหัวหน้าหรือเป็นราชวงศ์ของ สมัยนั้น
ถ้ำเนี้ยเป็นถ้ำที่มีขนาด ไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ภายในถ้ำเนี่ย เป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะผมคิดว่าสวยสวยงามเลยล่ะโดยเฉพาะหินน้ำไหลที่เราที่เราพบเนี่ย แม้ว่าเราจะเจอ หินน้ำไหลที่เนี่ยเพียงกลุ่มเดียว เป็นหินน้ำไหลที่มีขนาดใหญ่ ไหลออกมาจากผนังถ้ำ หรือเป็นริ้วเป็นร่อง ลึกทอดยาว สู่พื้นถ้ำ เป็นลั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 น ซึ่งบางช่วงเนี่ยปกคลุมด้วยแร่แคลไซต์สีขาวระยิบระยับนี่ต้องใช้คำว่าระยิบระยับพราวเลยล่ะ มีความสวยงามมาก บางช่วงเนี่ยปกคลุม เหมือนหิมะ ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจ
จะมีไม่กี่ที่ในอำเภอปางมะผ้าที่มีความสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แตกต่างกับถ้ำอื่นมากนะครับเหมือนกับว่ามันมี ชนชั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่นี่อาจจะมีชนชั้นที่ดีกว่า แล้วแล้วพอมีชนชั้นที่ดีกว่า แล้วก็อาจจะมี ถ้าสมัยนี้ก็อาจจะมีเงินมีอะไร แล้วก็จ้างช่างที่มีฝีมือมา
แต่ผมว่าสังเกตที่เนี่ย ชุมชนที่เนี่ยเมื่อ สองพัน สามพัน ปีเนี่ย เขามักจะเก็บศพ ในถ้ำ ที่มีความสวยงามภายในถ้ำ ผมว่าน่าน่าจะเป็นการ ยกย่องให้เกียรติกับ ผู้ตายอย่างหนึ่งนะอันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมว่าที่คงศักดิ์บอกว่า คนเมื่อ สามพัน ปีมาแล้วเนี่ยนะ มันเก็บเอาโลงของบรรพบุรุษเนี่ยมาไว้ในถ้ำที่สวยงามอันนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะว่าหลายถ้ำที่เราไปที่เราพบเนี่ย ที่พบโลงผีแมนเนี่ยก็จะต้องเป็นถ้ำที่มีความสวยงาม และก็ส่วนใหญ่ถ้ำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีหินน้ำไหล ซึ่งหินน้ำไหลเนี่ย เป็นประติมากรรมถ้ำที่แสดงความอลังการ ความสวยงามอย่างมหัศจรรย์ของแต่ละถ้ำด้วย เพราะฉะนั้นที่สันนิษฐานไว้นะก็ก็ถูกต้องเพราะเราก็ได้เห็นมาหลายถ้ำเหมือนกัน
ตามที่เป้ได้บอกไว้ตอนต้นรายการนะคะว่าหินน้ำไหลนั้นเป็นประติมากรรมถ้ำซึ่งมีความสวยงามและอลังการมากที่สุดในบรรดาประติมากรรมถ้ำหกชนิดที่พบมากที่สุดในถ้ำหินปูนค่ะ ในตอนนี้เราได้นำเสนอหินน้ำไหลในหลายถ้ำที่ได้ไปพบมานะคะ แต่ว่าเวลารายการใกล้จะหมดแล้วค่ะ ยังเหลือหินน้ำไหลในอีกสามถ้ำก็คือถ้ำเพชร ถ้ำปะกะลัง และถ้ำน้ำลาง ซึ่งนำเสนอไม่ทันในตอนนี้นะคะ จึงต้องขอนำไปเล่าต่อในตอนหน้าค่ะ ขอเรียนล่วงหน้านะคะว่าหินน้ำไหลในสามถ้ำดังกล่าวนั้น สวยงามอลังการมากจริงๆค่ะ ต้องคอยติดตามชมให้ได้นะคะ
ผมต้องขอยืนยันตามที่เป้ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า หินน้ำไหลในอีกสามถ้ำที่เราจะนำเสนอในตอนหน้านั้น สวยงามจริงๆท่านผู้ชมต้องคอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว แต่ก่อนที่จะจากกัน ผมต้องขอใช้โอกาสนี้ ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ เวลาหมดแล้วผมกับทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะ หัวธุรกิจมากเลย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
เหนื่อย อยู่บ้านดีๆเนี่ยหนีมาเที่ยวก็อย่างเงี้ย
เราไปเที่ยวด้วยกัน
เหนื่อยหน่อย
ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรง
เอาวันนี้เราเดินไปเนี่ยของเรานี่แหละ
บางคนก็ไม่ขึ้นมาเลย
พร้อมจะเลือกสรร
บางคนก็ไม่ขึ้นมาค่ะ
บางคนก็ไม่ขึ้น
มา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก